ในที่สุดตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ก็ได้เปิดตัวขึ้นแล้ว ซึ่งจะทำให้หลายๆสโมสรมีโอกาสได้เสริมทัพเพื่อเพิ่มศักยภาพของทีมตัวเอง ขณะเดียวกันก็เป็นการเปิดโอกาสให้นักเตะแข้งส่วนเกินได้ย้ายออกจากทีมไปอยู่ทีมอื่นเช่นกัน นอกจากนี้ยังเป็นช่วงการย้ายทีมล่วงหน้าของบรรดาแข้งที่ใกล้จะหมดสัญญาอีกด้วยนะครับ วันนี้ออฟไซด์กับเจซีเขียนมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับ 5 แข้งที่น่าสนใจและราคาไม่แพงกัน ไปกันที่คนแรกครับปาโบเดบาล่า เดบาล่าย้ายจากปาเลโมมาค้าแข้งอยู่กับยูเวนตุสเมื่อปี 2015 ด้วยราคา 36 ล้านปอนด์ ตลอดระยะเวลา 6 ปีที่อยู่กับยูเวนตุส เดบาล่าคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ไปถึง 12 รายการ ในตอนนี้สัญญาของเดบาล่ากำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งตามสิทธิผู้เล่นที่เหลือสัญญาต่ำกว่า 6 เดือน สามารถตกลงล่วงหน้ากับสโมสรอื่นๆ และสามารถย้ายทีมไปแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลได้เลย ในขณะนี้ก็มีลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจรอเซ็นสัญญาฟรีอยู่ แต่ทางด้านยูเวนตุสเองก็ไม่อยากเสียนักเตะไปแบบฟรีๆ จึงพยายามที่จะขายเดบาล่าตั้งแต่มกราคมนี้เลย ต่อกันที่คนถัดไปครับ เป็นทางด้านดีนเฮเดอร์สัน นายประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยยึดตำแหน่งตัวจริงจากดาบิดเดเคอาเมื่อฤดูกาลก่อน แต่ในฤดูกาลปัจจุบันเฮเดอร์สันตกเป็นตัวสำรองทำให้เจ้าตัวต้องหาทางย้ายออกเพื่อโอกาสในการลงเล่น ปัจจุบันเฮเดอร์สันอายุ 24 ปี คงไม่คิดจะย้ายทีมแบบยืมตัวไปไหนอีก เจ้าตัวคงจะย้ายทีมไปแบบถาวร โดยหนึ่งในสโมสรที่เล็งๆไว้ก็คือทางด้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งกำลังมองหานายประตูมือหนึ่งคนใหม่ นอกจากนี้ก็มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกที่กำลังให้ความสนใจเช่นเดียวกัน ไปต่อกันคนที่ 3 ครับคีแรน ทริปเปียร์เจ้าตัวถูกรายงานว่ามีความสนใจที่จะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง โดยหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจอย่างชัดเจนนั่นก็คือทางด้านนิวคาสเซิล ที่จริงทริปเปียร์เกือบจะได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยราคา 25 ล้านปอนด์ แต่โดนทางแอตมาดริดขวางไว้ ล่าสุดเชื่อกันว่าราคาของทริปเปียร์ลดลงมามากกว่าครึ่ง รวมถึงนักเตะเหลือสัญญาอีกแค่ 6 เดือนเท่านั้น มีรายงานว่านิวคาสเซิลที่ร่ำรวยมาจากการเทคโอเวอร์โดยกลุ่มทุนรัฐบาลซาอุ พร้อมที่จะซื้อคีแรนทริปเปียร์โดยตัวเลขที่ต่ำกว่า 20 ล้านปอนด์นับเป็นนักเตะที่คุ้มค่าทั้งฝีเท้าและประสบการณ์เลยนะครับ ไปต่อกันคนที่ 4 ครับอันโตนิโอ โรดิเกอร์ มีข่าวออกมาอย่างหนักว่าโรดิเกอร์จะย้ายฟรีออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อจบฤดูกาลนี้สำหรับโรดิเกอร์แล้วที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนกลายมาเป็นเสาหลักในเกมรับตั้งแต่โทมัส ทูเคิลเข้ามารับตำแหน่ง ในตอนนี้มีหลายสโมสรกำลังให้ความสนใจอยู่ โดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์แมงที่ยินดีเพิ่มค่าเหนื่อยให้ถึง 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ไปต่อกันที่คนสุดท้ายครับ อารอน แรมซี่ มีข่าวว่าเจ้าตัวอยากจะย้ายกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง เนื่องจากการย้ายฟรีจากอาร์เซน่อลไปอยู่กับยูเวนตุส เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเลย ฤดูกาลนี้เป็นการตอกย้ำชัดเจนแล้วว่าเขามาอยู่ในแผนงานการทำทีมของกุนซืออย่างมาซิมิเลโน อาเรกี ซึ่งทางยูเวนตุสเองก็อยากจะเขี่ยแรมซี่ออกเต็มแก่เพราะเล่นไม่คุ้มค่าเหนื่อย 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยแม้แต่น้อย โดยพร้อมขายในราคาประหยัดแก่สโมสรในพรีเมียร์ลีกเพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในสโมสรเลยครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ5แข้งที่น่าสนใจและราคาไม่แพงในตลาดมกราคมนี้ หากท่านผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไปเลยครับสวัสดีครับ